สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ก็ วันนี้ตื่นแต่เช้ามาก็ค่อนข้างที่จะ รกนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ เมื่อวาน เอากล้องวัดระยะนะครับ ไป ส่องนะครับวัดระยะ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ ผมก็ คือปีนไป บน ต้นไม้นะครับ ประมาณ 4-5 เมตรนี่นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋านะครับ กระเป๋ากางเกงนี่แหละครับ บังเอิญมันหลุดแล้วก็ร่วงลงมานะครับ แต่ก็ร่วงมาตรง ข้างๆนะครับ ทุ่งนาที่มันเป็นโคลนนะครับ แต่ก็มีน้ำนิดหน่อยครับ ก็แป๊บเดียวผมก็เลยลงมาเอานะครับ แต่พอเรา ทดสอบใช้งานนะครับ แต่มันก็โดนน้ำแล้วประมาณ 20% นะครับ 23 ประมาณนั้นนะฮะ ไม่ถึงครึ่งอ่ะ ก็ มันดูแปลกๆมันรวน มันตัวเลขมันวิ่งแบบพอเรากดวัดระยะครับ มันก็รวนแล้วก็เริ่มจากนั้นก็เริ่มหน้าเลนก็เริ่มเป็นฝ้านะครับ พวก หน้าเลนที่ผมรื้อมาเนี่ย มันก็เป็นฝ้านะครับ ก็หลังจากนั้นมันก็แบบหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ ระยะเวลาไม่เกินชั่วโมง มันก็หนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยผมก็ลองเอามา ตากแดดดูแล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ ก็ ซื้อมาค่อนข้าง <laughs> ราคาก็หลายพันอยู่นะครับ แต่ ร่วงไป เสี้ยววินาทีเองครับ ก็ได้เรื่องเลยครับ ก็วันนี้ก็มารื้อนะครับ มารื้อแล้วก็จะลองเอาไดร์เป่าดูด้านในนะครับ ว่ามันจะได้ไหม แต่คิดว่าไม่น่าได้นะครับ คิดว่าเดี๋ยว คาดการณ์ไว้ก่อนนะว่าไม่น่าได้ก็ ลองมารื้อแกะ โอ้โห แกะก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ แกะยางออกแล้วก็แกะน็อตแกะอะไรเนี่ยครับ ก็แค่มาบอกนะครับว่า ให้เราระมัดระวังนะครับ ก็จริงๆเขาก็บอกว่ามันกันน้ำนะครับ แต่ก็ไม่คงจะไม่มีใครเทสมาขนาดนั้นหรอกมั้งครับ <laughs> พอมาใช้ในสถานการณ์จริงก็ ชัดเจนครับ ก็ เสียหายหลายตังค์อยู่นะครับ ผมมาดู ลองมาดูใกล้ๆนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นยี่ห้อไหน เพราะว่า มันอาจจะเกิดจากการที่เราใช้งานเองด้วยมั้งครับ มาชมใกล้ๆนะครับ ที่ผมรื้อแล้วล่ะครับก็อาจจะรกนิดนึงนะฮะ โอเค มา ก็เป็นลักษณะของเลนเขานะครับ ตัวนี้แหละครับที่มันเป็นฝ้านะครับ พวกกระจกเนี่ยเป็นฝ้าหมดเลย แล้วก็ตัวเลขก็วิ่งรวนแล้วก็ค้างเลยนะครับ ตัวเลขค้าง เนี่ยกว่าผมจะแกะออกมานี่ก็ ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ต้องแกะยางตัวนี้ออก แกะยางออกเพื่อที่จะเอาสกรูนะฮะออกสี่ตัว สี่มุมนะครับ แล้วก็ ค่อยๆขันออกครับ เดี๋ยวจะลองเอาไดร์เป่าดูนะครับ ว่ามันจะกลับมา คืนสภาพไหม แต่ทำใจไว้แล้วล่ะครับว่า น่าจะเสียตังค์นะฮะ ก็ นี่ฮะเมื่อวานนะครับ ที่ล่วงลงไปก็ ช่วงนี้เองครับ ครึ่งเดียว แต่ว่ามันดันไป เข้านะครับ คิดว่าน่าจะเข้าทางรูแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เข้ามาด้านใน เพราะว่ามันมีที่เดียวนะที่เข้าได้นะฮะนอกนั้นมันเหมือนจะซีลแน่นหนาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ฝามัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตัวนี้ก็ไม่อยากให้วงจรมันขาดนะ เนี่ยฮะ ก็ เข้าทางช่องแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ที่ผมว่านะ ส่วนใหญ่นะ เปอร์เซ็นต์สูง เพราะว่าผมเปิดไปช่องแบตเตอรี่อ้าว <laughs> น้ำเต็มครับ ช่วงนี้ มันอาจจะ ไม่มี O-ring มานะ หรือว่า จริงๆมันสมควรที่จะมีซีลนะ หรือว่ามันมีแต่ว่ามันไม่ได้ให้มา หรือว่าเราลืมใส่ไป เราก็ไม่ได้เช็คกันเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยครับ แต่กันกระแทกก็ คิดว่าน่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าตัวซีลตัว soft มันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ไหนอะเนี่ยตัวพวกเนี้ยมันกันรอบด้านเลย นะครับ พวกนี้มันกันรอบด้านเลย เนี่ยตัวเป็นยางนุ่มๆ ค่อนข้างที่จะโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่า ผิดที่เนี่ย ฝานะครับ สมมุติว่าใครซื้อไปนะครับ ก็ลองดูที่ว่ากันน้ำแล้วก็เนี่ย เช็คดูพวกซีลรอบฝาไอ้ cover มันเนี่ยฮะ ว่ามันมี ซีลหรือเปล่านะครับ หรือถ้าไม่มีเราก็ ถ้ามัน adapt เอามาใส่ได้ก็สมควรที่จะ เอามาใส่นะครับ ถ้าไม่งั้นก็อาจจะ เกิดเหตุการณ์นะครับ เหมือนผมคนเรามันก็พลาดกันได้แล้วครับแต่ว่ามันดันมาพลาด กับตัวที่ว่าตัวนี้ก็เพิ่งเอามาใช้งานได้สักพักหนึ่งแต่ก็ถือว่ายังไม่คุ้มนะครับยังไม่คุ้มเลย ก็ จะยี่ห้อไหนก็ เราก็ระมัดระวังนะครับ จริงๆ เราสายมันให้มาค่อนข้างที่จะสั้นนะเราก็ซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็ห้อยคอดีกว่านะครับผมว่านะ เพราะว่ามันจะได้ ไม่ร่วงง่ายๆอย่างน้อยหลุดจากมือเราไปมันก็ยัง ยังอยู่ที่คอเราเนาะ แผงมันไม่รู้มันจะเสียหายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะนะ นี่คือลักษณะด้านในเขาตรงนี้ก็เป็นเลนที่เราส่องเนาะที่ปรับพาราเล็กปรับอะไรได้ ไหนๆก็ลื้อแล้วก็นี่ฮะ ไหนๆลื้อแล้วก็ ถ่ายให้พี่ๆน้าๆดูแล้วกันนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงเผื่อใคร ไม่อยากให้เจอหรอกครับแต่ว่าเผื่อไว้ ประมาณนี้นะครับก็จะมีเลนของมัน เลนสามส่วนเนี้ยมันจะอยู่ ช่วงอยู่นี่ฮะอยู่ฝั่งนี้ ต่อกัน ต่อตัวช่องที่เราส่งเนาะส่วนตัวสั้นนี่ก็ ตัวสองชิ้นนี้จะอยู่ฝั่ง ด้านล่าง นานไปก็จะจำไม่ได้นะไม่ได้มากกว่า แต่ก็เดี๋ยวจะมั่วใส่ลองดูแล้วครับเอาไดเป่าดูว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ ผลของการที่เรา ประมาทนะครับผมก็ว่าเราก็ประมาทแล้วครับที่เราใส่ไปในกระเป๋ากางเกงแบบนั้นเนี่ยแต่ว่า เราไม่คิดว่ามันจะง่ายไปขนาดนี้ ว่ามันจะ เสียง่ายๆเจ๊งง่ายๆว่างั้นเถอะแบบเนี้ยของราคาประมาณนี้ครับ ผมคิดว่า ของตัวอื่นก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นเหมือนที่ผมบอกแล้วครับลองเช็คดูก่อนนะครับให้ดีนะเนี่ยช่องทางแบตเตอรี่มันตกน้ำมันหนีไม่ได้แล้วครับเพราะว่าบางครั้งเราไปลุยป่าลุยน้ำมันก็ต้องโดนแล้วครับเจอฝนเจออะไรเงี้ยต้องลองดูนะครับเช็ดทำความสะอาดมัน ผมไม่คิดว่ามันจะเซนซิทีฟขนาดนี้นะ นิดเดียวเอง ก็ ตกแค่แบบ ไม่สูงอ่ะมันไม่สูงพอที่แบบเรารับได้ว่ามันสูงมากพอที่จะทำให้พังนะครับ ก็นี่แหละครับเดี๋ยว จะลองเป่าดูเนาะแล้วก็ลองประกอบนะครับ เดี๋ยวจะรายงานผลไปทางไหนดี โอเคนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็ จะรายงานผลแล้วกันนะครับ ว่าได้ไม่ได้นะครับ คลิปนี้ก็ให้แค่มาดูแล้วก็เตือนนะครับเตือนถือว่าเตือนกันเนาะอะไรเงี้ยครับโอเคครับ ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้คง ไว้แค่นี้นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ